สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม อาร์ พี ซี ซี ทุกคนสำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวกับรถ เจ็ด ที่นั่งทุกคน เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งกับเจ้า Chevrolet Captiva ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ LSX นะทุกคนเป็นตัวดีเซลนะคันนี้ใครกำลังตามหารถ เจ็ด ที่นั่งดีเซลอยู่ทุกคนราคาถูกๆไม่ไม่ถึง สองแสนนะทุกคนมาดูคันนี้ได้เลยนะครับราคาไม่ถึง สองแสนนะคันนี้นี่นะครับภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้มีในส่วนของตัวจอมาให้ด้วยนะอันนี้นะครับบอกเลยว่ารถสภาพสวยๆนะทุกคนเนาะเจ็ดที่นั่งคันนี้ของเรานะครับทุกคนนี่แม้ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารก็คือสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะสำหรับใครกำลังตามหาอยู่อันนี้คือรถปี สองพันสิบสอง ตัว เจ็ด ที่นั่งนะครับทุกคนที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวดีเซลด้วยนะไม่ใช่ตัวเบนซินนะทุกคนใครที่อยากหารถราคาไม่ถึง สองแสน สภาพสวยๆใหม่ๆทุกคนมาดูเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่ามีแค่คันเดียวนะใครที่กำลังตามหาจุดที่นั่งอยู่คันนี้มีแค่คันเดียวเลยนะครับใครกำลังตามหาเจ้า Chevrolet Captiva อยู่มาดูคันนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ